สวัสดีครับ แดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ยินดีนำเสนอ มีหลายคนที่ยังบ่ทันฮู้ว่าหลังเวทีสาวน้อยของเฮามีร้านขายกับข้าวแล้วนะ มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งทุกอย่างอร่อยมาก แต่ปริมาณอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็อร่อย อร่อย อร่อยเลยแหละ แบบเราไปตามงานแล้วก็บางร้านก็ไม่อร่อย แต่ร้านนี้เรากินรสชาติที่เราเคยกินน่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าอร่อย ก่อนที่จะมาเป็นร้านกับข้าวนี้มีเรื่องราวจะมาเล่า แต่ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งอยากกินข้าว มีช่วงหนึ่ง มาอยู่วันหนึ่งน้องอยากกินข้าว แต่บ่ค่อยมีคนว่าง <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยได้มีโอกาสไปพบกับพ่อโจ ก็เลยบอกพ่อโจว่า พูดเล่นๆ นั่นแหละ พูดเล่นๆ ว่า พ่อ อันหลังเวทีเราน่าจะมีแบบร้านข้าวอะไรแบบนี้น่ะ มีร้านข้าว มีร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ เพื่อให้พี่ๆ พ่อๆ น้องๆ แดนเซอร์เขากินแบบนี้น่ะ แต่บอสโจก็ไม่รอช้าจัดมาเลยจ้า น่าจะเป็นญาติห่างๆ จากพ่อโจมาขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆ คือบอสโจเขามีแผนแต่ก่อนอยู่แล้วว่า อยากมีร้านกับข้าวอยู่หลังเวทีเพื่อให้ลูกๆ ได้กินแบบนี้นะ แต่ก่อนนะบอสโจเพิ่นคิดไว้ตั้งแต่เปิดวงอยู่แล้ว เพิ่นก็ประกาศบอกลูกๆ ตั้งแต่มื้ออันปฐมนิเทศ ตั้งแต่มื้อเปิดวงว่าอยากให้มีร้านกับข้าวเพื่อให้ลูกๆ ได้กิน บ่ให้ออกไปไสไกลแบบนี้ ให้กินอยู่หลังเวที สะดวกสบายใกล้ๆ เราแบบนี้นะ แต่พอดีน้องอุ๋งอิ๋งก็มาเว้าพอดี ก็เลยพ่อโจก็เลยจัดมาเลยจ้ะ ตอนนี้มีอยู่หลังเวทีแล้ว ไปงานอยู่ไสเพิ่นก็เลาะไป เลาะตามเฮาไปตลอด บ่ว่าสิไปเหนือไปใต้เพิ่นก็ตามไป มีแต่ช่วงขึ้นไปกรุงเทพฯ เพิ่นบ่ได้ค่อยตามไป หนึ่งคือร้านของกินมันอิหยังก็หลายอยู่กรุงเทพฯ นะ แบบนี้อะ อีกอย่างเพิ่นก็บ่สะดวก อีกอย่างเพิ่นก็อยากไปพักผ่อน เพราะว่าลาวเป็นครอบครัว เพราะลูกๆ ลาวก็อยู่บ้าน เวลาช่วงที่เฮาขึ้นกรุงเทพฯ ลาวก็กลับบ้านไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าลาวแบบนี้นะ ขายตั้งแต่นี่เด้ ตอนนี้ก็เริ่มขายแล้ว นี่ ได้ก๋วยเตี๋ยวมากินแล้ว ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມຂາຍ เริ่มขายຈົນແຈ້ງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເຕີຍລາເສັດກະໄດ້ກິນອີກ. ເຕີຍລາແລ້ວ ແລ້ວກໍເກັບຂ້າວເກັບຂອງໄປຫາອາບນ້ຳ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ ອູ້ ຝົນກະຊິຕົກບັດນີ້ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານວ່າເພິ່ນຊິປິດຮ້ານ. ແຕ່ລະມື້ອະ ລີບໄປກິນຂ້າວກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ໄປອາບນ້ຳ ເພາະວ່າຢ້ານພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າຕາມງານເພິ່ນປິດຮ້ານແບບນີ້ ຢ້ານເພິ່ນເກັບຂອງກັບບ້ານ. ແຕ່ຮ້ານນີ້ມັນເປັນຮ້ານປະຈຳວົງ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຟ້າວ ກໍເລີຍອາບນ້ຳ ທຳຕົວສະບາຍໆ ແລ້ວຍັງມາກິນ. ແຕ່ຕອນເຊົ້ານະ ຂ້າວກະເພົາ ຂ້າວຜັດ ຂ້າວອີ່ຫຍັງແບບນີ້ມັນຊິໝົດ ຊິເຫຼືອແຕ່ກ໋ວຍຕຽວ ເພາະວ່າຂາຍດີດີ ແຊບ. ກະເພົາທະເລນະແຊບ. ຖ້າພໍ່ໆແມ່ໆທຸกคนมาเล่นอยู่หลังเวทีก็มาแวะกินได้เด้อ. ອາດຊິບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ຖືວ່າອາດບໍ່ໄດ້ແບບຫຼາຍໃຫຍ່ຫຼວງ ແຕ່ມັນກະແຊບຢູ່ ຖືວ່າຖືກປາກແດນເຊີຢ່າງເຮົາໆແບບນີ້ນະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍສັ່ງກ໋ວຍຕຽວມາກິນ ແຊບ ແຊບ. ຫຍອກ ຫຍອກ. ດຽວໄປກິນນ້ຳກ່ອນ ຈະມາເລົ່າປັນຟັງອີກ. ຈະມາເລົ່າຕໍ່ຈາກເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ. ປົກກະຕິເຮົາກໍໄປຫຼິ້ນແຕ່ລະງານກະອາໄສຮ້ານກ໋ວຍຕຽວ ຮ້ານຂ້າວແບບນີ້ແຫຼະ. ຮ້ານຂ້າວອະບໍ່ຄ່ອຍມີດອກ ມີແຕ່ຮ້ານກ໋ວຍຕຽວ. สิ่งที่พบบ่อยที่สุดในหมอลำคือ ໜຶ່ງ ລູກຊີ້ນ ລູກຊີ້ນປີ້ງ, ສອງ ກ໋ວຍຕຽວ, ສາມ ອີ່ຫຍັງວະ ສົ້ມຕຳນີ້ກໍມີໜ້ອຍ ແຕ່ກໍມີຢູ່ ມີເກືອບທຸກງານແບບເນີ້ຍ. ກໍເລີຍແບບ ເຮົາອອກງານເນາະ <laughs> ເຮົາອອກງານເກືອບ 365 ວັນ <laughs> 200 ກວ່າງານນະທຸກຄົນ. ເຮົາເຈີແຕ່ລູກຊີ້ນ ລູກຊີ້ນ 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 ລູກຊີ້ນທຸກມື້ແໝ. ໝາກທຸລຽນແບບນີ້ກໍຂາຍແລ້ວບໍ່ ທຸລຽນ <sighs> ຢາກກິນທຸລຽນເດ້ເນາະ. <laughs> ຈະມາເລົ່າຕໍ່ນະວ່າ ບາງງານກໍບໍ່ມີຮ້ານເຂົ້າ ບໍ່ມີຮ້ານກ໋ວຍຕຽວ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍ. ບາງມື້ຖ້າບໍ່ມີເງິນກໍອາໄສກິນເຂົ້າວັດ. ບາງງານກໍບໍ່ມີວັດເດ້ແບບນີ້ນະ. ອັນນີ້ຢູ່ສວນຢາງນີ້ อยู่สวนยางสิเอาข้าวไสมากิน นี่ย้อนได้กับข้าวอันร้านเพิ่นขายอยู่ในวง บ่ซั้นก็บ่ได้กินข้าวซ้ำ เวลาเฮาไปทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ เฮาสิกินอยู่ไสเนาะ ก็บ่มีแนวกินแล้วนี่ มื้อนี้ก็อยู่สวนยาง เพื่อนๆ เขาก็นอน เขาเจ้าก็นอนอยู่ แต่เฮาอะท่ากางเต็นท์ กางเต็นท์ให้พี่สุสายใย แล้วก็พี่ชมพู่ สุภาวดี เฮาก็เลยบ่นอน ถ้านอนนี่หลับเลย หลับจนฮอด 6 โมง 4 โมงแลงนู่น บ่ตื่นเลยแหละ คันได้นอนละ คันหลับตาลงละบ่ตื่นเลย แต่กะมื้อนี้กะบรรยากาศกะครึ้มๆ น่ากลัวน่ากลัวอยู่ แต่กะคันฝนบ่ตกกะมาให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า <laughs> นี่ล่ะเนาะ ชีวิตแดนเซอร์เจอทุกอย่าง ปัจจัยหลักที่อยากให้พบคือน้ำ แล้วก็ห้องน้ำ อยากให้อันนั้นน่ะ อยากให้มีทุกงาน สู่งานนะ บางงานก็บ่มีน้ำ บ่มีห้องน้ำเนี่ย ลำบาก ลำบาก หนึ่งปัจจัย ปัจจัยแรกที่ต้องการคือห้องน้ำ แล้วก็น้ำ แล้วก็ที่สองก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวกับข้าวแบบนี้นะ นั่นล่ะ เม้ามอยกันก็มาถึงนี่แล้ว บรรยากาศก็ครึ้มๆ เป็นตาย้านอยู่ เบิ่งดิ ครึ้มๆ ปานนี้ สิรอดบ่คืนนี้ จั่งใดก็ต้องรอลุ้น เดี๋ยวสิอัปเดตอาการอีกทีนะจ๊ะ นี่ล่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ไร้สาระเรื่อยเปื่อย แต่ทุกคนก็เข้ามาดูให้ ก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยัง เฮาเว้าไร้สาระ แต่ก็ยังเข้ามาดู ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณจากใจจริงๆ ใจแบบใจๆ น่ะ เข้าใจไหม ใจๆ อะ <laughs> นั่นล่ะทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาไว้ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันใหม่นะ